สวัสดีจ้าพี่น้อง สาวบ้านนาจะมารีวิวบักพริกเนาะจ้ะ นี่จ้ะ ที่ปลูกไว้จ้ะนี่ มันเริ่มเป็นเม็ดแล้วเนาะ นี่เม็ดใหญ่ใหญ่จ้ะ ต้นก็เล็กเด้อนี่ ต้นมันน้อย ต้นมันเตี้ยเนาะ นี่จ้ะ อันนี้สาวบ้านนา แถวบ้านนาเอิ้นบักพริกน้อยเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ป๊าดกำลังงามจ้ะพี่น้อง คุณน่ะเนาะ นี่อีกต้นเนาะ นี่ก็อีกต้นหนึ่งจ้ะกำลังขึ้นเนาะ กำลังงามจ้ะ นี่เนาะ นี่ก็ต้นหนึ่งจ้ะ นี่กำลังขึ้นคือกันเนาะจ้ะเนาะนี่ เบิ่งหน่วยแล้วจ้ะพี่น้อง ป๊าดคือหน่วยใหญ่แท้เนาะนี่ คุณน่ะเนาะ นี่ ดกอีหลีเด้อจ้ะพี่น้อง ดกดก เบิ่งต้นนี้เนาะ ดกจริงๆจังๆจ้ะพี่น้อง กำลังขึ้นเนาะ อันนี้ช่วงหน้าฝนเนาะจ้ะเนาะ ที่ใบมันเหลืองๆก็คือมันโดนฝนจ้ะพี่น้อง ที่แรกสาวบ้านนานึกว่าจะบ่เป็นเนาะ นี่ พอมาเห็นอีกเทื่อนึงมันเป็นหน่วยแล้วจ้ะ มันเป็นลูกแล้วเนาะ ที่แรกนึกว่ามันจะตายจ้ะ เพราะว่าหน้าฝนก็ปลูกยากอยู่จ้ะ สำหรับพริกเนาะ นี่ ก็ปลูกไว้เป็นสวนอยู่จ้ะ แต่มันก็มีตายเนาะ นั่นจ้ะ ก็มีตายก็มีเป็นนะจ้ะเนาะ เพราะหน้านี่มันจะรักษายากอยู่จ้ะ สำหรับพริกเนาะ เบิ่งจ้ะต้นนี้ เบิ่งหน่วยมันจ้ะ หน่วยใหญ่เนาะ นี่ ป๊าดพี่น้อง อันนี้แฮ่งหน่วยใหญ่เด้อจ้ะพี่น้องนี่ นี่เบิ่งแหน่ สำหรับขาชอบพริกเนาะจ้ะ คือสิแซ่บเนาะ นี่จ้ะ นี่ สาวบ้านนาก็จะย่างในสวนจ้ะ ก็เลยเห็นก็เลยมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ มาเบิ่งจ้ะว่ามันเป็นมันขึ้นหน่วยขึ้นลูกหรือยังเนาะ นี่มันก็ขึ้นให้แล้วจ้ะพี่น้อง ก็ได้กินมันแล้วเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีจ้า